กราบสวัสดีครับน้องๆนะครับผมสวัสดีครับน้องๆนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่เคนะครับผมเออ พี่เคก็ จะมาบอกน้องๆแล้วนะครับผมพอดีเพิ่ง เอ่อหาวิธีแชร์เพจออกมาได้นะครับผม เอาละครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นเกมด้วย อยากดู stream นะครับผมก็เห็นถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าทำไมพี่จะ stream stream ไปไหนนะครับ วันนี้ก็จะให้คำตอบน้องๆนะครับ ให้น้องๆนะครับผมคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับลิงก์เพจนะครับผม ก็ไปร่วมสนุกและติดตามเพจพี่แล้วก็ร่วมเล่นเกมกับพี่ในเพจได้นะครับเดี๋ยวพี่จะไป stream ใน ในเพจนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันในเพจนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ Discord นะครับใต้คลิปก็น้องๆเข้ามาร่วมได้นะครับผม ก็มี Discord นะครับมีเพจแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มทาง Facebook นะครับเป็นกลุ่มใหญ่ น้องๆก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมพี่ก็ ฝากนะครับฝากแชร์คลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับผมให้พี่ด้วย อ่าฝากแชร์แล้วก็ฝากชวนเพื่อนทุกมาด้วยนะครับฝากชวนเพื่อนเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน อ่าแล้วครับน้องๆคนไหนที่ สนใจเล่นกับพี่ก็ไปติดตามพี่ที่เพจได้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปเล่นที่เพจ เดี๋ยวเจอกันในเพจช่อง YouTube ซี เค เค ไว้ไลฟ์นะครับ วันนี้พี่ก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย